สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับตาเสงี่ยมคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง หรือว่าช่องเสงี่ยม Chanel หรือว่าช่องพ่อใหญ่เสงี่ยมแหละครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาไต่ปูสืบเสือเบิ่งครับพี่น้อง บ่ได้มาปีที่แล้วมันหลายแล้ว ปีนี้มันสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เอาอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งวิวบรรยากาศภูเขาบ้านตาเสงี่ยมครับพี่น้อง เห็นบ่ ทางนี้ไปก็ตั้งพญากอม พญามยี่กล้องไปนี่ก็คือจุดชมวิวครับพี่น้องพุ่น อันนี้ก็ทางเส้นนี้ก็ อันนี้ก็ภูเขาตัวนี้ก็สิไปจดพุ่นละครับ ไปทางหนองบัวแดงไปทางพุ่นละครับพี่น้อง เอา จั่งใดก็ไปลุ้นตามๆกันเบิ่งครับพี่น้อง สิหมานบ่หมานก็ได้ เอา ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ค่ำมา ปูออกโลดเด้ครับพี่น้อง เอา พยายามจะสิเริ่มหยอดเหยื่อจักหน่อยก่อน อ่อยมันจักหน่อยครับพี่น้อง สิคือบ่มื้อนี่ น้ำก็คือแห้งแต่บู๊ล่ะ จักสิหมานบ่หมานดอก แต่ว่าถ้ามันได้จักนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปลุ้นไปตามกันเบิ่งครับพี่น้อง ไป คือตัวน้อยแต่พี่น้อง เบิ่งไง ตัวน้อยๆนึง โอ้ย โอ้ มีแต่ตัวน้อยๆพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเนี่ย ตัวน้อยๆนึง ตัวนี้คือบ่อยู่กล่องเนี่ย ปูน้อยพี่น้อง โอ้ มีแต่ตัวน้อยๆครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดแล้วครับพี่น้อง ตัวน้อยๆ เห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้ไข่เนี่ย นี่สีได้ไหม ตัวใหญ่สีได้ไหม มีแต่ปูน้อย เสร็จละ โอ้ เห็นแล้ว ไข่เนี่ยนะพี่น้องเนาะ มีใส่เนาะบัดนี้ มีแต่ปูน้อยแท้ นี่ตัวเดียวโคโลพี่น้อง โอ้ ปูเห็นจังนี้ ครับพี่น้อง โอ้ หนีบมือ น้ำขุ่นเบิดบาดนี้ ท่านมันบ่ ไข่อยู่ โอ้ ส่ำนี้ก็ไข่อยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไงเลยพี่น้อง อึ๊บ โอ้ บ้านน้ำ สีได้ไหม สองตัวสิได้จักตัวพี่น้อง ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน ตัวนี้สิได้บ่น้อ คืออยู่พี่น้อง คืออยู่บัดนี้ ปูน้อยครับ ปูบ่ใหญ่ปานใด ปูน้อยครับพ่อ นี่ตัวปูน้อยแท้ เก็บแม่นเบิดบ่ ตัวน้อยๆ ก็ได้พี่น้อง จักสองตัว สักตัวน้อย สิบ่ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวเท่านั้นพี่น้อง ตัวปูน้อย น้อยก็เอาลงนะพี่น้องเนาะ ปุ๊บ ไปดอง ไปดอง เนี่ย น้ำขุ่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย จับอีก โอ้ หลายคักตัวซ้ำนี่ครับพี่น้อง ไม่ยำเอาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อยู่พี่น้องยังมาอยู่ นี่ โอ้ย พุ่นน่ะ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้กำลังไปเข้ามาครับพี่น้อง โอ้โห คือแค่แท้วะล่ะบัดนี้ นี่พี่น้องพุ่น อยู่เลิกๆ พุ่นบัดนี้ มันได้เสียวมันได้ เออ เอา รอบหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไป โอ้ย มีแต่ปูน้อยเบิ่งพี่น้อง แตกยาวๆ อยู่ พุ่นน่ะ แล่นแตกยาวเห็นบ่ ปูน้อยบักหลายเลย พุ่นน่ะ น้ำบ่ค่อยใสปานใดครับพี่น้อง จับยาก เห็นบ่ โอ้ ก็ลงไปเลิกแท้ ปึ๊บ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่แต่ปูน้อยพุ่นน่ะเห็นบ่ บ่มีปูใหญ่จักตัว ตาย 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 ปูน้อยๆ ซ้ำนี่ครับพี่น้อง จับทีละสองพุ่นน่ะ ไปอีกนะ <laughs> ได้ตัวเดียวครับพี่น้องบัดนี้ ตัวบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง นี่คือครับพี่น้อง ใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้ เลือก นี่ครับพี่น้อง ใช่แน่เว้ย ครับพี่น้อง จับแห้งน้ำที่คุณครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดเด้ อีกจักตัวกันนะ ตัวน้อยๆ ก็เอาโลด กัดมือ <laughs> น้อยคักโพดนะพี่น้องนะ เอาไปดอง ตัวน้อยๆ ครับ เอ้ย ไปทางไหนล่ะ ได้ตัวเดียวคือเก่า โอ้ ตัวปูน้อยพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่เนาะ ได้คือเก่าละไปดอง นี่ครับ บัดนี้ตัวใหญ่พี่น้อง โคกใหญ่บัดนี้ ได้จบเจีย โอ้โห ได้มาเนาะ ครับพี่น้อง ไป มานี่ อุ้ย ต่อเฮา นี่ครับพี่น้อง รอบแรกครับ ได้เบิดบ่เนาะ สองตัวพี่น้อง ได้เว้ย หนีบมือ หนีบมือพี่น้อง เด้อ สองตัว เอ้ย อึ๊บ ตัวใหญ่เริ่มออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ นั่นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ได้ละตัวหนึ่ง ตัวนั้นจะเอาอยู่บ่ ถึงมาน้อยเนาะพี่น้อง เก็บ ถึงอยู่ครับ ถึงอยู่ ถึงอยู่ เนี่ย ตัวใหญ่ก่อน ได้ละ ไปจ้อย ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง โอ้ ตัวหนึ่ง ตัวนั้น เอาเป็นแว่นอยู่น้ำขุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นดอกเด้อ นี่มันปูอีหยังจะเลย <laughs> เอาหล่นแล้วพี่น้องเนาะ ไปดอง นี่แต่ปูน้อยเต็มมาอย่างคนเบิ่งพี่น้องมัน ตัวนี้เอาแม่นโลดไปดองแล้วครับพี่น้อง เอาไปดองตัวนี้ก็ได้ น้อยๆ ทำนี่ก็เอาโลด มึงอีก มึงอีก มึงนี่ นี่วะ บ่มี อ๋อ รอบแรกครับพี่น้อง โอ้ ปูตัวบ่ใหญ่คือปีที่แล้วนี่ครับพี่น้อง นี่แต่กระปูน้อยเห็นบ่ ปูน้อย เกือบสองครับพี่น้อง เอ้ย เห็นไหมจะเบิด จ้ะพี่น้อง รอบแรก เราก็จะมาใส่ถุงไว้เนาะพี่น้องเนาะ ลอยน้ำไว้ เดี๋ยวมันสิตาย มันสิขา มันสิหล่น เราต้องมาแช่น้ำไว้ก่อนครับแบบนี้ อันนี้รอบแรกครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิไปอีกรอบสอง อันนี้ก็ประมาณบ่ทันถึงทุ่มดีแล้วครับพี่น้อง จัก 2 ทุ่มกว่าๆ ก็สิเมือแล้วล่ะครับ เนาะ กินน้ำกินในแล้วก็ลุยต่อครับพี่น้อง เนี่ย เปล่า แล้วเราก็สิขุด เกือบบ่รอด อู้ เพีย ครับพี่น้อง ตัวเดียว เห็นบ่พี่น้อง อึ๊บ ได้ความ ตัวน้อยอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ปึ๊บ น้อยๆ ก็เอาไปดองเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย นี่เห็นพอล่างๆ อยู่พี่น้อง <laughs> ปูก็ได้ โอ้ย อีกตัวหนึ่งนะ ตัวน้อย อึ๊บ โอ้ย ก็น้อยโพด บ่ดอกไป มีแต่ปูน้อยพี่น้อง เอา แล่นขึ้นมาเป็นโคก เอา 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 นี่ ดองพี่น้อง ดองซ้ำนี่ น้ำก็ขุ่นครับโพดพี่น้อง โอ้ เหลียวก็บ่เห็นตัวปู นี่ ได้แน่ตัวนี้ นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ ไปบ่ถึงมันพี่น้อง ได้ละ บ่ได้จักตัว แกะ มีแต่ปูน้อยพี่น้องเอ้ย น้ำขุ่นเบิดพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง อึ๊บ เอา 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 หยุด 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 เว้ย โอ้ไง ตัวน้อยจักตัวกันนะ โอ้ย ไปแล้ว กันเซลซ่าอยู่ <laughs> อีกตัวหนึ่ง เราหล่นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในกอเขา นี่ ดองครับดอง <laughs> เฮ้ย <laughs> ตัวน้อยๆ ก็เอาหล่นเนาะพี่น้องเนาะ ไหนล่ะ ปึ๊บ เอาเบิดตัวน้อยๆ ก็เอา น้ำขุ่นครับโพดพี่น้องเอ้ย เห็นปูผักชีหลีดำดีดำดำ ปึ๊บ ตัวนี้ว่าอยู่ในกล่องเงียเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว สอง พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใด อยู่ น้ำก็ขุ่น ได้จบเกียร์ตัวละ น้ำบ่ใสทรมานตาขนาดพี่น้อง ตัวส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ เอา เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก่อน ตัวน้อย ปึ๊บ ตัวข้อปันกันแหละครับ โอ้ย ก็สิได้เมือบ้านแล้วบัดทีนี้พี่น้อง กับบ่มันมาได้ดอกพี่น้อง ปูมันตัวน้อยโพด ก็เกือบสิ 2 ทุ่มแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็เลย ปลาโค้งไง ปลาโค้งไง โอ้ย โอ้ จับยากแท้ล่ะ นี่พี่น้อง สีในแม่ปูเนาะพี่น้องเนาะ มันจังแม่น แต่ว่า เดี๋ยวก็สิบ่เห็นปูครับพี่น้อง โอ้ สิได้เมือบ้านแล้วบัดทีนี้ ชั่งแล้วพี่น้อง 3 โลกว่าอยู่ แต่ว่ามันโตน้อยครับพี่น้อง ใส่กะละมังใหญ่ไว้ มัดไว้จั่งซี้แหละครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว เอา คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ความหมานก็ได้ เอา หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยวหมานก็หมาน เที่ยวบ่หมานก็บ่หมานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ ที่มากดถูกใจ เม้นไลค์ แชร์ตาเสงี่ยม เอา กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ตาเสงี่ยมนำเด้อครับพี่น้อง เอา สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องร่ำๆรวยๆ สู่คู่สู่คนนะพี่น้องเด้อ สุขีสุขังสตังค์เหลือใช้กันสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ